เอ่อถ้าเราไปดูบริเวณหน้าสนามบินแม่ฟ้าหลวงเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราปักหลักอยู่ที่นั่น ถึงแม้ว่าจะมีการทำการบินบางไฟล์นะครับแต่ว่าน้ำยังเอ่อล้นถนนอยู่นะฮะน้ำเนี่ยขังเต็มอุโมงค์เลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดนั้นในขณะนี้เป็นอย่างไรติดตามรายงานสดเข้ามาเลยนะครับจากผู้สื่อข่าวของเราคุณขวัญเรียมแก้วสุวรรณจากในพื้นที่ครับเชิญครับ
พื้นที่รอบนอกตัวเมืองเชียงรายตอนนี้ยังถือว่าวิกฤตนะคะ อย่างด้านหลังของดิฉันค่ะ ก็คืออุโมงค์ข้ามแยกสนามบินแม่ฟ้าหลวง หรือว่าสนามบินเชียงรายค่ะ จะเห็นว่าน้ำนั้นเต็มอุโมงค์ทั้งสองฝั่งทาง ทั้งขาเข้าและขาออกนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่สามารถระบายน้ำออกมาได้ เนื่องจากพื้นที่รอบนอกยังยังมีน้ำเต็มพื้นที่ทางกรมทางหลวงนะคะ ก็ได้บอกว่ามีแนวทางการจัดการสองอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือจะต้องรอระดับน้ำให้มันลดลงก่อน แล้วค่อยนำเครื่องสูบน้ำเนี่ยค่ะ มาระบายน้ำออก อย่างที่สองก็คือจะต้องรออ่าน้ำแห้งค่ะ แล้วก็อ๋อขออภัยค่ะคุณผู้ชมจะต้องนำรถสูบน้ำค่ะ มาสูบน้ำออกไปทิ้งที่จุดอื่น เพราะว่าบริเวณรอบนอกยังมีน้ำเต็มพื้นที่นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าอย่างไรก็ตามจะต้องรอประเมินภายในห้วงเวลา หนึ่งถึงสาม วันค่ะว่าน้ำเนี่ยจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติหรือไม่ ซึ่งทางกรมทางหลวงบอกนะคะว่าน้ำเนี่ยลงเร็วมากๆค่ะทำให้น้ำตรงนี้ลดปริมาณลง แต่ว่าถึงอย่างไรก็จะต้องใช้ความเร็วค่ะ เพราะว่าตรงบริเวณไหลทางก็ยังมีน้ำเอ่อล้นเข้ามาอยู่นะคะคุณผู้ชม รถบางคันวิ่งมาด้วยความเร็วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดตอนนี้ทางกรมทางหลวงเขาก็ได้นำแบรีเออร์แล้วก็กรวยมากันไว้เป็นเบื้องต้นแล้วนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านขวามือของดิฉันค่ะ จะเป็นลานจอดรถยนต์ ซึ่งทางผู้ที่มาใช้บริการสนามบินแม่ฟ้าหลวงเนี่ยค่ะนำรถมาจอดไว้ก่อนที่จะขึ้นบิน เราจะเห็นว่ารถเนี่ยจอดเต็มอาคารน่าจะประมาณสามอาคารนะคะคุณผู้ชมที่มีทั้งหมดสาม สามจุดค่ะ คือน้ำเนี่ยขึ้นเอ่อท่วม ถ้าภาพแพนไปได้ไกลคุณผู้ชมจะเห็นร่องน้ำค่ะ ที่มันยังอยู่น่าจะหลายสิบคันพอสมควรค่ะคุณผู้ชมและนอกจากตรงจุดนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ค่ะ เราได้ไปสำรวจบนพื้นที่ในเมือง ซึ่งก็พบว่าณตอนนี้พื้นที่ในเมืองน้ำลดระดับลงแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีบางชุมชนที่อยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ อย่างเช่นชุมชนเกาะลอย แล้วก็ชุมชนเทิดพระเกียรติค่ะ ตอนนี้น้ำยังสูงไม่สามารถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ปกติ ทางกู้ภัยยังต้องลำเลียงอาหารเข้าไปส่งค่ะคุณผู้ชม และอีกพื้นที่หนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะ ก็คือที่ชุมชนเมือง งิมหมู่สี่และชุมชนบ้านฟาร์มหมู่หนึ่งและหมู่หกค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจะเห็นว่าถนนเนี่ยถูกตัดขาดหลายจุดเลยค่ะแต่หลักๆก็คือสองจุดใหญ่เนื่องจากสะพานพนังกั้นน้ำกกเนี่ยค่ะมันแตกเลยทำให้น้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมชุมชนบางหลังคาเรือนนะคะก็คือเสียหายทั้งหมดบางคนเลี้ยงไก่เป็นร้อยๆตัวไก่ไปกับน้ำเก็บข้าวของไม่ทันและตอนนี้เท่าที่ภาพรวมที่เราได้รับข้อมูลมาจาก ฝ่ายปกครองของชุมชนนะคะมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนค่ะแต่ว่าคนแก่คนชรา ผู้สูงอายุแล้วก็ เด็กค่ะผู้ป่วยณตอนนี้ทางกู้ภัยร่วมกตัญญูได้ช่วยอพยพออกมาแล้วค่ะแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ไม่ยอมออกมานะคะคุณผู้ชมนี่เป็นอุปสรรคสำคัญเลยค่ะที่ทำให้กู้ภัยยังไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้จนกว่าจะเกลี้ยกล่อมให้คนเหล่านั้นเขาออกมาจากพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมและด้านหลังของคุณผู้ชมที่ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือจะเห็นว่าเป็นทางเป็นทางตรงค่ะรถเนี่ยทำความเร็วมาพอสมควรคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็คือน่าจะไม่ทราบนะคะว่าอุโมงค์ที่นี่คือตอนนี้น้ำเอ่อล้นเต็มทั้งสองฝั่งทางขาเข้าขาออกขอย้ำเตือนไปทางประชาชนนะคะใครที่ใช้เส้นทางนี้ก็ให้ระมัดระวังลดความเร็วและใช้เส้นทางด้านข้างค่ะก็คือไปติดไฟแดงจะปลอดภัยที่สุดค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายเรายังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่อย่างใกล้ชิดค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนค่ะ
อ่ะขอบคุณครับคุณขวัญเรียม